สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าแห่งเครื่องใช้ไฟฟ้าเรื่องลี้ลับใกล้ตัว เรื่องเล่าเกี่ยวกับพื้นที่ที่อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานผิดปกติมีมานานแล้ว บางคนอ้างว่าบ้านของตนเองมีมุมอับ ที่โทรศัพท์มือถือไม่มีสัญญาณ หรือแบตเตอรี่หมดเร็วกว่าปกติ บางรายเล่าว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียบ่อยผิดปกติ จนเกิดความสงสัยว่าอาจมีพลังงานบางอย่างรบกวนการทำงานของอุปกรณ์เหล่านี้ ปรากฏการณ์นี้ถูกขนานนามว่าสามเหลี่ยมเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยเปรียบเทียบกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันลึกลับ นักวิทยาศาสตร์บางคนพยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ เช่นสนามแม่เหล็กโลกที่แปรปรวนหรือการรบกวนจากคลื่นวิทยุภายนอก แต่ก็ยังไม่มีคำอธิบายใดที่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจน บางคนเชื่อว่าอาจมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ยังไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเช่น พลังงานลึกลับ หรืออิทธิพลจากสิ่งเหนือธรรมชาติ อีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวถึงการสะสมของประจุไฟฟ้าสถิตในบางพื้นที่ ซึ่งอาจส่งผลต่อการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่ sensitive ต่อการเปลี่ยนแปลงของแรงดันไฟฟ้าอย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมปรากฏการณ์นี้ จึงเกิดขึ้นเฉพาะในบางพื้นที่เท่านั้น และทำไมจึงส่งผลกระทบต่ออุปกรณ์บางชนิดมากกว่าชนิดอื่น บางคนเชื่อว่าสามเหลี่ยมเครื่องใช้ไฟฟ้า อาจเกี่ยวข้องกับพลังงานของสถานที่เช่น บริเวณที่มีประวัติความเป็นมาที่รุนแรง หรือเป็นจุดที่มีการรวมตัวของพลังงานธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้า และก่อให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดที่เราไม่สามารถอธิบายได้ ประสบการณ์ของผู้ที่เคยเผชิญกับสามเหลี่ยมเครื่องใช้ไฟฟ้า มักจะคล้ายคลึงกันคืออุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานผิดปกติ โดยไม่มีสาเหตุ แบตเตอรี่หมดเร็วกว่าปกติ สัญญาณโทรศัพท์ขาดหาย หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียบ่อยครั้ง บางครั้งปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมๆกันทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจและหวาดระแวง การป้องกันตัวเองจากสามเหลี่ยมเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจทำได้ยาก เนื่องจากเราไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่มีคำแนะนำบางประการที่อาจช่วยลดผลกระทบได้ เช่น หลีกเลี่ยงการวางอุปกรณ์ไฟฟ้าไว้ในบริเวณที่เกิดปัญหาบ่อยๆ หรือใช้เครื่องกรองไฟเพื่อป้องกันการรบกวนจากกระแสไฟฟ้า นอกจากนี้การดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหา การทำความสะอาดอุปกรณ์เป็นประจำตรวจสอบสายไฟ และหลีกเลี่ยงการใช้งานอุปกรณ์ในสภาพแวดล้อมที่ชื้น อาจช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ และลดโอกาสที่จะเกิดความผิดปกติ บางคนแนะนำให้ใช้เครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลเพื่อป้องกันพลังงานที่ไม่ดีที่อาจเป็นสาเหตุของสามเหลี่ยมเครื่องใช้ไฟฟ้า แม้ว่าวิธีนี้อาจฟังดูไม่น่าเชื่อถือ แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่ว่าสามเหลี่ยมเครื่องใช้ไฟฟ้าจะเป็นเรื่องจริง หรือแค่ความบังเอิญ การทำความเข้าใจหลักการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้า และการดูแลรักษาอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราใช้งานอุปกรณ์ได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ เรื่องราวของสามเหลี่ยมเครื่องใช้ไฟฟ้ายังคงเป็นปริศนาที่รอการไข และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจ ค้นหาคำตอบเกี่ยวกับพลังงานลึกลับที่อยู่รอบตัวเราต่อไป